พิมพ์มันช้า
เอาละครับก่อนที่ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมนายโฟม09TVครับวันนี้เราจะมาถ่ายรูปโดยการใช้ชิ้นส่วน Stand ฮะผมจะให้พวกเขาว่าผมจะส่งรูปมาเป็นชิ้นส่วนฮะและจะให้เขาพิมพ์มาตอบและให้ตอบในการโทรครับมาเริ่มกันเลย
ผมมา
โอเคมาเริ่มกันเลยครับตัวแรกของเราครับตัวนี้ครับพิมพ์ใครรู้พิมพ์ว่าตอบเลยครับ ตัวอะไรครับตัวอะไรครับคุณ ตัวอะไรครับ
กูลืมชื่อไอ้สัตว์ไอ้ตัวที่มันใช้ Heaven Door อะ
โยนไหมโยนไหม
ตัวชื่ออะไรวะ
ต้องพูดชื่อครับต้องพูดชื่อครับ
ขอนะ
อ่ะมา
จำไม่ได้อ่ะกู
อะไรแม่
อันนี้ไปเลย
ตัวนะครับตัวนะครับ
ชิเบะ
ฮะ คิชิเบะเหรอ
ชิเบะ
คิชิเบะโลหังครับโอเคถูกต้องตัวต่อไปครับ
เออมันง่ายครับ
ถูกเดี๋ยวผมขอส่งรูปเต็มๆให้ดูเลยนะฮะ
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวกูส่งผิดอันไอ้สัตว์อันที่สองไม่เกี่ยวอันที่สองไม่เกี่ยว
ส่งวิดีโอไอเชียได้ไหม
อันที่สองไม่เกี่ยวโอเคครับตัวต่อไปครับตัวต่อไปนี้คุณจะตอบได้หรือไม่
ถ้าแม่งเป็น Stand นะกูตอบได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งส่งมา
เนี่ย
คุณอย่าเพิ่งส่ง
โอ้
ผมตอบ
ถามเลยครับ
กูไม่รู้
ถ้าเป็นเบ็ด
ถูกต้องครับ ตัวนี้ง่าย
Yes
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป ตัวนี้ไม่ใช่ Stand ครับเป็นร่างต้น
โพลาเลฟ
ทุกเอาคุณไม่พิมพ์มาตอบครับ คุณยังไม่พิมพ์มาตอบ
ไม่พิมพ์ก่อนเลย
จังเจีย
ส่งอ่ะ
ถูกต้องครับตัวต่อไปเลยครับตัวต่อไปตัวนี้ง่าย
เฮ้ยต่อไปไทยสแตนในแมปแล้วนะ
ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย
ชิบหายละ
ตาปฏินาม
แม็กตอบตัวอะไรครับ
ตาปฏินามปะ
สตาร์น้ำถูกต้องครับ
อ้าวเครียดทุกคน
ไอ้สัตว์ถึงได้ไงวะ
มาตัวต่อไปครับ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 
ขอรูปนี้ เชี่ยเนี่ย
ตัวนี้
คืออะไรวะ
ผมไม่ให้ครับมาจากภาคห้าครับ
ภาคห้า
อะไรวะ
มีสองหน้าฮะ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่
คิมสันนะ
ถูกต้องครับ
กูนั่งคิดในหัวเลยว่าคิงคิมสันไอ้สัส
เนี่ยส่วนเนี้ยเหรอส่วนขามันอะ
อ๋อตัวขามัน
ตอนแรกนะบอกเลยขึ้นไปไกลถึงหำอ่ะ
อันนี้คือ Star Platinum ครับส่วนของ Star Platinum คือส่วนหัวมันนั่นแหละโดนบนหัวมันอะ
เออว่ะจริงด้วยกูก็
โอเคครับส่วนต่อไปครับตัวต่อไปครับ ตัวนี้ตอบได้หรือไม่ตัวนี้ตอบได้หรือเปล่าครับ
อ๋อกูเฮ้ยรู้
โกย
ตอบ
โกย
เฮ้ย
ตอบใครตอบเร็วกว่านั้นได้ครับ
เพียน
ก็เรียกพี่เลี้ยน
เอาผมตอบก่อนอ่ะเอา ไว้ผมตอบก่อนได้ไงอ่ะ กูอ่ะเอาเฮ้ย
โอเคครับ ตัวต่อไปเดี๋ยวนะกูมีกี่ตัวแล้ววะโอเค
เขาตอบถูกไปแล้วอ่ะ
เอาก็บอกคุยไปเรียนเร็วโอ้ขี้โกงอ่ะ
ตัวนี้ตัว สุดท้ายครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับใครตอบได้นี่ชนะเลยใครตอบได้ชนะ
อ๋อรู้แล้ว
นี่อะไรเนี่ย
รู้แล้ว
ตอบมาเลยครับตัวอะไรตัวอะไร
อืม
ผิด
สติกกี้ฟิงเกอร์
เชี่ยแล้ววะ
ผิด
โอ้ยพี่เลี้ยนปะ
ผิดใบให้ภาคสาม
มันส่วน
ใบให้ภาคสาม
เออขอเดานะ
เฮ้ยไม่ใช่เอ็มเพลเลอร์ป่าวะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
เอาเหรอ
เออขอ ครีมปะ
ผิดครับ ไม่ใช่เลยครับ เป็นตัวละครที่โผล่มาตอนสอง
ตอนสอง
บอกขนาดนี้ตอนสองมึงไม่รู้คือวายแล้วอะ
ตาไปที่น้ำ
ไอแฟนทีน
ถูกต้องครับเฮลฟังกรีนครับ
ฮะไม่ใช่เหรอ
เออครับคุณ
ขอรูปเต็มดิขอรูปเต็มดิ
ดูรูปเต็มนะครับ
ไอ้เหี้ยหัวส่วนขาว่าน่าเกลียดมาก
มึงกูไม่เคยสังเกตเลยนะเว้ย คือตอนนี้ไม่เคยสังเกตอ่ะ
คุณโง่ครับคุณ
แล้วอันนี้ตัวอะไร
ไอ้เอาส่วนขาว่าน่าเกลียดมากอ่ะ